มานอนรอขอกินข้าวบ้านเขาเนี่ย เปอร์เซียของพี่ข้างบ้านเนี่ย นอนรอขอกินข้าวบ้านเขานี่ขี้เหร่หมดเลยนะ นะ ตัวเองเป็นแมวบ้านใครมาขอกินข้าวบ้านเขาเนี่ยฮึ แมว โอ้ยร้องเป็นด้วย <laughs> เปอร์เซียนะคะของคนขึ้นบ้าน นี่ตัวนี้ก็แมวจรมาขออยู่ด้วยไม่ค่อยถูกกันนะสองตัวเนี้ย มา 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 <laughs> ไหน สู้เขาได้ไหม <laughs> กาก้า ตัวนี้อ้วนตัวนั้นกาก้า อ้วนเป็นแมวจรมาขออยู่ด้วย กาก้าเป็นแมวพี่ข้างบ้านมาขอกินข้าวตลอดเลย ฮะ ตัวเอง เดี๋ยวเอาข้าวให้รอสักครู่รอสักครู่ จนได้ซื้อจานข้าวให้เลยนะเนี่ย